สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมมีอะไรสนุกสนุกมาทำให้กับทุกคนได้ดูนะครับ เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะทุกคนเดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หาไม้ยาวประมาณนี้นะทุกคนมาวางไว้ที่ขอบโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ นำน้ำใส่ถังนะทุกคนนี่ ของพี่กิตหนักๆเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะวางใส่ถังน้ำเราก็ต้องหาอิฐมาทำไม้ไว้ก่อนนะครับ ทับไว้ก่อนปุ๊บ แล้วก็ นี่ นำ ถังน้ำมาแขวนนะทุกคน ตัวสำคัญก็คือไม้สองชิ้นนี้นะครับ นำไม้ชิ้นแรกนะทุกคน มาถ่างระหว่างเชือกสองเส้น ออกแบบนี้นะครับ จากนั้นให้นำไม้ชิ้นที่สองเนี่ย เสียบเข้าไประหว่างไม้ล่างกับไม้บนนะ นี่ทุกคนประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ยกอิฐออกนะครับ นี่ ทุกคนเห็นไหม ทุกคน คิดว่าเป็นเพราะอะไรครับทำไมถังน้ำที่มีน้ำถึงไม่ตกลงมา เดี๋ยวพี่กิต จะให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะทุกคนนี่เห็นไหม นี่ไม้ไม่ได้มีอะไรทับนะครับ ในถังก็มีน้ำนะทุกคน เนี่ย และตรงนี้ก็มีแค่ ไม้สองชิ้นนะครับ แต่ไม้สองชิ้นเนี่ยสามารถที่จะ รับน้ำหนักถังน้ำได้ ใครรู้ก็ช่วยบอกพี่กิตหน่อยนะทุกคนนะมันเป็นเพราะอะไรทำไมถังน้ำถึงไม่ตกลงมา เอาละครับทุกคนกิตก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกิตก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตนะครับ เอาล่ะอย่าลืมนะทุกคนใครรู้ก็ช่วยเมนบอกพี่กิตหน่อยนะครับช่วยกดแชร์ช่วยกดไลค์ช่วยกด subscribe พี่กิตด้วยล่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ